สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเมื่อในพ่อนอัมพรสิพาพี่น้อง <coughs> เบิ่งในแนวถนนศรีนครินทร์ครับ อุโมงค์ครับ อุโมงค์ศรีพัฒน์เปิดแล้วเพิ่นว่า เพิ่นเปิดได้เป็นอาทิตย์แล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้มา รีวิวบ่ได้เบิ่งบรรยากาศ เมื่อนี้ก็มีโอกาสก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งครับช่วง เช้าๆเบิ่งไฟแสงสีพี่น้อง ในแนวถนนหัวหมาก ข้ามทางรถไฟมาพี่น้อง ไปเบิ่งดูครับสีงามบ่ครับด้านบนจะเป็นสถานีหัวหมากพี่น้อง รถไฟฟ้าหัวหมาก งามบ่พี่น้อง โอ้งามเนี่ยครับ เปิดแล้วเด้ออุโมงค์ศรีพัฒน์ งามบ่พี่น้อง โอ้ย แจมแจมครับแจมงามงามงาม อันนี้ผมจะมุ่งหน้าไปบาง กะปิสมุทรปราการพี่น้อง แล้วเดี๋ยวเขาไปเบิ่ง ฟังขาเขาว่าจะเป็นยังไง เนาะพี่น้อง นี่ทำพรพาเบิ่งบรรยากาศกรุงเทพฯวันครับจะมื้อเช้าครับพี่น้อง ช่วงประมาณ6 โมงครับ เบิ่งไห้เบิ่งทงไห้ทงหน้านะเบิ่งกรุงเทพกรุงไทยพี่น้อง บรรยากาศกรุงเทพก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ สบายสบาย ยูเทิร์นจุดยูเทิร์น ไปพี่น้องกดตามกันต่อ อุโมงค์ศรีพัฒน์ มาเพิ่นเปิดในอาทิตย์ละพี่น้องแต่ว่า ยังไม่ได้พาพี่น้องมารีวิวมาเบิ่ง ตอนนี้เฮากามาเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องว่างามบ่พี่น้องเบิ่งเด้อ งามบ่พี่น้อง ไฟกลางคืนเนี่ยโอ้งามพี่น้อง แจ่มแจ่มแจ่ม การเดินทางสะดวกครับพี่น้องวันนี้ สะดวกสบาย เปิดแล้วครับ อุโมงค์แยกศรีพัฒน์ น่าจะเป็นทางรถไฟพี่น้อง เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามเก้าพี่น้อง เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามเก้า เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศในมื้อเช้าไปนำกันพี่น้อง จากผ่านอุโมงค์ศรีพัฒน์แล้ว ด้านบนจะไปขวามือผมจะไปยูเทิร์นกลับจะไปบางนาชลบุรี กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ ถนนศรีนครินทร์ก็เป็นบางช่วงนะครับเพิ่นกา จะลาดยางมะตอยเป็นบางช่วงครับ ในแนวสีถนนศรีนครินทร์บ่มีหม่องจุดตัดเด้อพี่น้องเพราะว่า เพิ่นมีอุโมงค์เพิ่นมีทางลอดหรือว่าอุโมงค์มีสะพานข้ามแยกครับ ถนนศรีนครินทร์ เริ่มจากสามแยกบางกะปิครับ มุ่งหน้าสู่ สามแยกปากน้ำ จังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้ผมอยู่แยกกรุงเทพกรีฑา เทพกรีฑากับมีสถานีครับศรีกรีฑา ซ้ายมือไปถนนหัวหมาก หรือว่าหลังราม รามคำแหง24ครับหรือถนนหัวหมาก ตอนนี้ผมอยู่ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดกรุงเทพกรีฑาครับศรีนครินทร์ตัดกรุงเทพกรีฑาเวลายามมะตอยนะพี่น้อง นิ่มๆเห็นบ่ ไฟส่องสว่าง ว่า นิ่มพี่น้องนิ่มนิ่ม ลาดยางมะตอยนะครับนิ่ม ด้านหน้าผมจะเป็นแยกลำสาลีครับ พี่วินมันก็ออกแล่นขับวินแต่เช้านะครับพี่น้อง ด้านหน้าผมจะเป็น สี่แยกลำสาลีพี่น้อง สี่แยกลำสาลี ด้านบนจะเป็นสถานีแยกลำสาลีครับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง โอ้พี่น้อง บรรยากาศยามเช้า แยกลำสาลีครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่น้องมารีวิวครับ แยกลำสาลีว่าเป็นยังไง <coughs> นั่นรถไฟฟ้าใต้ดินครับ ทางขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน ไฟแดงกัน100 กว่านาทีครับพี่น้อง ขอบคุณครับทุกการติดตาม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ